Dear Mr. Potter, we are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Okay, welcome back to Harry Potter's World with Teacher Noonny. สวัสดีค่ะครูหนุนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอครูหนุนและ Harry Potter ตดา นะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 1.3 นะคะ คงจะมีอีกหลาย EP สำหรับ Chapter 1 นะคะ แต่เราจะได้ฝึกกันเรื่อยๆ ฝึกกันเยอะๆ นะคะ อย่างแรกเลยจำกันได้ไหมสำหรับคนที่เพิ่งจะได้ดูครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวครูหนุนจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ลองฝึก listening ดูนะคะ แล้วก็ลองแปลดูซิว่าเราแปลได้เท่าไหร่ยังไงนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาครูหนุนก็จะมาแปล นะไปด้วยกัน แล้วก็คำศัพท์ไหนน่าสนใจก็จะมาย้ำให้กันอีกทีนึงนะคะ โอเค Are you ready? Yes, I think so. <laughs> Okay. When Mr. and Mrs. Dursley woke up on the dull grey Tuesday, our story starts. There was nothing about the cloudy sky outside to suggest that strange and mysterious things would soon be happening all over the country. Mr. Dursley hummed as he picked out his most boring tie for work, and Mrs. Dursley gossiped away happily as he wrestled a screaming Dudley into his high chair. None of them noticed a large, tawny owl flutter past the window. Okay. มาแปลกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะฝึกออกเสียงนะคะ สามารถฝึกพูดตามไปเลยก็ได้ หรือว่า pause เอาไว้ก่อนแล้วก็ลองพูดตามดูนะคะ หรือหลังจากที่เรียนเสร็จไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมา pause เอาไว้แล้วก็ลองฝึกอ่านตามดูอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ เพราะว่าอ่านในใจเนี่ยเราจะไม่ได้ฝึกซ้อมการพูดจริงนะ โอเค When Mr. and Mrs. Dursley woke up on the dull gray Tuesday เมื่อนะคะ when แปลว่าเมื่อ ตรงนี้ไม่ได้เป็นคำถามนะคะแปลว่าเมื่อเลยเป็นบอกเล่า Mr. and Mrs. Dursley เนี่ย woke up แปลว่าตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย on the dull gray Tuesday ดูหน้าคุณหนุนนึกออกไหมคะว่าอารมณ์แบบไหน <laughs> เป็น Tuesday เป็นวันอังคารที่มัน gray ก็คือแบบเหมือนกับสีเทาใช่ไหมคะ gray เป็นสีเทาคือแบบมันหม่นหม่นน่ะ dull ก็แปลว่าน่าเบื่อ Our story starts เรื่องราวก็เริ่มขึ้นนั่นเองนะคะ starts. There was nothing about the cloudy sky outside to suggest that. There was แปลว่ามี เคยสอนแล้วนะคะ ทีนี้ there was nothing ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ about the cloudy sky outside ที่เกี่ยวข้องกับ cloudy เป็นมีเมฆมากนะคะ cloudy เมฆมาก sky ท้องฟ้าก็คือแบบไอ้ท้องฟ้าข้างนอกอะที่มันมีเมฆเยอะแยะ ก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลย suggest แปลว่าแนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแปลให้เหมาะกับบริบทก็คือว่า เอ๊ะ ข้างนอกที่มันมีเมฆ เยอะๆนั่นก็ไม่ได้บอกว่ามันจะจุดๆๆอะไรเกิดขึ้นอ่ะมาต่อกันนะคะ that ตัวนี้เป็นคำเชื่อมแปลว่าว่านะคะไม่ได้แปลว่านั่น Strange and mysterious things would soon be happening all over the country. Strange ก็คือแปลกเรียนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยการทำซ้ำๆจะทำให้จำได้นะคะ Mysterious แปลว่าลี้ลับขยาย things นะก็บอกว่าก็สิ่งลึกลับ สิ่งแปลกๆ เรื่องแปลกๆ strange and mysterious things would soon be happening จะ soon ในไม่ช้านะคะให้นึกถึงเวลาเราไปโรงหนังอ่ะแล้วก็บอก coming soon หนังเรื่องนี้กำลังจะมาแล้วคำว่า soon ก็คือในไม่ช้านี้นะ happening แปลว่าจะกำลังเกิดขึ้น all over the country ไปทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ all over แปลว่าทั่วไปหมดนะ country แปลว่าประเทศ Mr. Dursley hummed as he picked out his most boring tie for work. Mr. Dursley ก็ฮัมแบบฮัมเพลงอะ <laughs> อะไรเงี้ย as ตัวนี้แปลว่าในขณะที่นะ as เป็นแปลได้หลายอย่าง แต่ว่าในบริบทนี้แปลว่าในขณะที่ he picked out กำลังเลือกหยิบนะ pick out ไปหยิบมา his most boring tie tie ก็คือ necktie นะ tie his most boring boring แปลว่าน่าเบื่อก็คือแบบ necktie ที่น่าเบื่อ most ขั้นสุดแบบ necktie ที่น่าเบื่อที่สุดของเขาก็ไปหยิบมา for work เพื่อจะออกไปทำงาน And Mrs. Dursley gossiped away happily. Gossip แปลว่านินทา คุณนาย Dursley เป็นไง ก็นินทานู่นนี่นั่นโน้น happily อย่างมีความสุขนะคะly เป็น adverb นะแปลว่าอย่างมีความสุข As she wrestled a screaming Dudley into his high chair ในขณะที่เธอเนี่ย as เหมือนกันตรงนี้แปลว่าในขณะที่เธอกำลังแบบ ต่อสู้เหมือนมวยปล้ำอะกับลูกที่กำลังกรีดร้องอยู่ เพื่อไป วางเอาไว้ใน <laughs> วางจับไปใส่เก้าอี้ high chair เก้าอี้เด็กอะค่ะในร้านอาหารแบบสูงสูงนะคะ wrestle ตัวนี้มันแปลว่าแบบให้นึกถึงมวยปล้ำอะค่ะคือ โอ้โหฟัดเหวี่ยงกันกับลูกที่ screaming แปลว่ากรีดร้องแล้วก็ขยาย Dudley แปลว่า Dudley ที่กำลังกรีดร้องอยู่เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในเก้าอี้สูงๆสำหรับเด็กน่าจะกำลังป้อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยป้อนข้าวป้อนอาหาร None of them noticed a large tawny owl flutter past the window. None of them ก็คือ ไม่มีใครเลยใน 3 คนนั้นนะ Mr. Dursley Mrs. Dursley แล้วก็ Dudley เนี่ยทั้ง 3 คน none of แปลว่าไม่มี ไม่มีใครเลยในพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ย notice แปลว่าสังเกตนะคะ large ใหญ่ ไม่มีใคร เดี๋ยวแปลให้หมดกัน ก็คือไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่ามีนกฮูกเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยบินผ่านไปในที่หน้าต่างของพวกเขานะคะ a large แปลว่าใหญ่มากนะ tawny เป็นสีน้ำตาลอมส้มนะ owl นะตัวนี้อ่านว่า owl นะคะคือนกฮูกนะ flutter แปลว่า กระพือปีก บิน past the window ผ่านหน้าต่างไปเอามาดู owl กันหน่อยนี่ owl เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ Privet Drive ใช่ไหมใครดูหนังน่าจะจำได้เนาะบ้านของพวก the Dursleys นะ โอเค มาต่อกันที่paragraph ที่ 2 เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ลองฟังดูเนาะ At 8:30, Mr. Dursley picked up his briefcase, pecked Mrs. Dursley on the cheek, and tried to kiss Dudley goodbye, but missed, because Dudley was now having a tantrum and throwing his cereals at the walls. Little Tyke, Little Tyke, chuckled Mr. Dursley as he left the house. He got into his car and backed out of number 4's drive. It was on the corner of the street that he noticed the first sign of something peculiar: a cat reading a map. For a second, Mr. Dursley didn't realize what he had seen. Then he jerked his head around to look again. เป็นไงคะ พอจะจับใจความได้ไหม At 8:30 กี่โมงคะ Half คือครึ่งใช่ไหม แล้วก็ผ่าน 8 โมงไปคือ 8 โมงครึ่ง 8:30 นะ เวลาใช้ at นะคะ Mr. Dursley picked up his briefcase ก็ไปหยิบกระเป๋าทำงานของเขา Pecked Mrs. Dursley on the cheek cheek ก็คือแก้ม ทำอะไรภรรยาอ่ะไปหอมแก้มแบบรีบๆแบบประมาณนี้นะคะ And try to kiss Dudley goodbye but missed. แล้วก็ try to พยายามจะไปจูบลูกชายตัวเองนะ ไปหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย try to แปลว่าพยายามนะคะgood แบบบ๊ายบายลูกไก่หอมแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น but missed. Miss ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าคิดถึงนะคะ บริบทนี้แปลว่าพลาด จะหอมแก้มลูกแล้วมันพลาดไปอะไรเงี้ย Because Dudley was now having a tantrum and throwing his cereals at the walls เพราะว่า Dudley ตอนนี้กำลังเป็นยังไง tantrum คือแบบเกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราดกำลังเกรี้ยวกราดเป็นไง throwing แปลว่าขว้างเขวี้ยงซีเรียลของเขาไปที่ at the walls ฝาผนังนะคะ tantrum แปลว่าเกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราดนะคะ throw แปลว่าขว้างเขวี้ยงนะ throwing his cereals at the walls. Little Tyke Tyke แปลว่าเด็กเล็กๆ อะไรเงี้ยเออก็บอก little Tyke พ่อก็รักลูกเนาะทำเสียงโอ้เด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย Little Tyke chuckled Mr. Dursley หัวเราะเบาๆเออหัวเราะแบบคิกคักคิกคักอย่างเงี้ย as he left the house. As แปลว่าในขณะที่ he left the house left ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าซ้ายนะคะ แปลว่าออกจาก the house ก็คือบ้านนะ ก็หัวเราะเด็กน้อยเพื่อน่ารักประมาณนั้นนะเห็นลูกก็น่ารักไปหมด <laughs> ขณะกำลัง tantrum อยู่นะกำลังบุบบับบุบบับโมโหอยู่เลย He got into his car and backed out of number 4's drive. Got into ก็คือเข้าไปในรถของเขานะ got into his car and backed out of number 4's drive แล้วก็ขับออกไปจากถนนนะ It was on the corner of the street. The corner นะคะก็คือหัวมุม on the corner of the street ก็คือหัวมุมถนนเนี่ย That he noticed ซึ่งเขาก็ไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ notice เจกแล้วแปลว่าสังเกตใช่ไหมคะ The first sign sign แปลว่าป้าย แปลว่าสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ เป็นสัญญาณก็ได้ในที่นี้น่าจะแปลว่าสัญญาณ เพราะว่ามันบอก the first sign of something peculiar peculiar แปลว่าแปลกประหลาด มันก็มีสัญญาณแปลกๆ อย่างแรกนะ first sign เอ๊ะ อะไรมันแปลกๆนะ เขาไปเห็นอะไร A cat reading a map แล้วนางพูดตัวเองเอ๊ะแมวกำลังอ่านแผนที่ เอ๊ะ มันเป็นยังไง มาดูหน้าตากัน ประมาณอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เอ๊ะ แมวมันตั้งใจอ่าน ตั้งใจดูแผนที่มากเลย เหมือนรู้เรื่องอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มแปลกใจ For a second ตอนแรกอะนะ สักวินาทีแรก ช่วงแรกเนี่ย Mr. Dursley didn't realize ก็ไม่ได้รับรู้ไม่ได้นึกหรอก what he had seen ว่าเขาเห็นอะไรไปเมื่อกี้ เอ๊ะ แมว เหมือนแบบแวบขึ้นมาว่า เฮ้เมื่อกี้เห็นอะไรนะ ก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้แมวกำลังอ่านแผนที่เหรอตลกจังเงี้ย Then he jerked his head around to look again เขาก็เลยหันไปมองอีกทีหนึ่งมองไปรอบๆ look around again นะคะก็หันไปมองรอบๆอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นอะนะคะโอ้ยกำลังสนุกเลยอะ <laughs> นะเอามาต่อกันนิดนึงนะคะ There was a tabby cat standing on the corner of Privet Drive, but there wasn't a map in sight. What could he have been thinking of? It must have been a trick of the light. Mr. Dursley blinked and stared at the cat. It stared back. As Mr. Dursley drove around the corner and up the road, he watched the car in his mirror. It was now reading the sign that said Privet Drive. No, looking at the sign, cats couldn't read maps or signs. Mr. Dursley gave himself a little shake and put the cat out of his mind. As he drove toward town, he thought of nothing except a large order of drills he was hoping to get that day. มาแปลกันต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้สะสมคำศัพท์แล้วก็สนุกไปกับเรื่องราวนะคะ ตอนนี้เริ่มแบบ เอ๊ะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วเนาะ There was แปลว่ามีนะคะ ก็จะมีแมวตัวหนึ่งเนี่ย standing on the corner on the corner คือหัวมุมกำลังยืนอยู่ที่หัวมุมถนน Privet Drive There was แปลว่ามี พอ there wasn't ก็คือไม่มีใช่ไหมคะ but there wasn't a map in sight แต่ว่าก็ไม่มี map แผนที่ให้เห็นอยู่ในสายตา in sight. What could have been thinking of? What could he have been thinking of? เอ๊ะเขาคิดอะไรไปอะนะคะ think of แปลว่านึกถึงคิดถึงนะคะ It must have been a trick of the light. เขาก็บอกว่ามันต้องเป็น การเล่นแสงแน่เลย หรือว่าแสงอะไรสักอย่างนึงมันกระทบตาแล้วเห็นเป็นแมวกำลังนั่งอ่านแผนที่มันไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยนะ Must have been a trick of the light. Light ตัวนี้แปลว่าแสงนะคะMr. Dursley blink and stare at the cat เขาก็แบบกระพริบตา stare คือไปจ้องแล้วก็ไปจ้องแมว ใช่ปะ <laughs> It stared back แมวมันก็จ้องกลับมา stared นะคะแปลว่าจ้องนะ blink คือกระพริบตาปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ stare เวลาเราไม่เชื่ออะไรเลยก็แบบกระพริบตาใช่ไหมก็ stare แล้วก็จ้องดูอ่ะไปที่แมว แมวจ้องกลับมาด้วย it stare back as เหมือนเดิมค่ะแปลว่าในขณะที่ Mr. Dursley drove around the corner เมื่อเขาขับรถไปที่หัวมุม and up the road แล้วก็ไปที่ถนน he watched the cat in his mirror เขาก็ watch แปลว่ามองดูนะคะแมวผ่านทางกระจก mirror ก็เหมือนเราขับรถใช่ไหมคะ เราก็จะมีกระจกแล้วก็มองไปที่กระจกว่าเฮ้ยแมวมันไอแมวแปลกๆเมื่อกี้มันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย It was now reading the sign that said Privet Drive ตอนนี้มันกำลังอ่านป้ายที่ป้ายถนนอะ Privet Drive นะคะ It's now reading the sign sign ตรงนี้แปลว่าป้ายนะคะ ป้ายถนนน่ะ No ไม่อะ looking at the sign look at แปลว่ามองไปที่นะคะ looking at กำลังนั่งมองไปที่ป้ายอะ Cats couldn't read maps or signs แมวมันอ่านแผนที่หรือว่าป้ายไม่ออกหรอไม่ได้หรอกก็ไม่เชื่อนะ Mr. Dursley gave himself a little shake. Mr. Dursley ก็เลยแบบ shake ก็คือส่ายหัวไม่อะไม่ใช่อะ and put the cat out of his mind. Out of his mind ก็คือแบบเอาออกจากใจเขาไปแล้ว ไม่คิดแล้วมันไม่จริงหรอก As he drove toward town, he thought of nothing. Thought of แปลว่า นึกคิดใช่ไหมคะ ก็คือในขณะที่เขากำลังขับรถไปในเมืองอ่ะเขาก็คิดถึงไม่คิดถึงอะไรและ think of แล้วก็ not thought of nothing ก็ไม่ได้นึกถึงอะไรอีกแล้วนะคะ nothing except แปลว่ายกเว้นนะคะa large order of drills ก็นั่งนึกว่าวันนี้ฉันจะต้องมีการสั่งซื้อสว่านเยอะไปหมดแน่ๆเลย a large order order คือคำสั่งซื้อนะคะ large ตัวนี้คือแบบเยอะมากนะแปลว่าใหญ่มากก็ได้หรือเยอะมากก็ได้แบบเขาทำบริษัทสว่านขายสว่านใช่ไหม drills เขาก็หวังว่าวันนี้จะได้ออเดอร์เยอะๆแน่ๆเลย He was hoping to get that day นะนี่ตรงนี้บอกว่า he was hoping ก็คือกำลังหวัง hope แปลว่าหวังนะคะว่าเขาจะได้วันนั้นนั่นเองนะคะเอออุ๊ย <laughs> คำว่า hope เดี๋ยวเขียนให้อย่างนี้ hope นะคะหวังเนาะเอ้า มันหายไปบนนู้นอ่ะ นี่คำว่า hope นะคะ โอเค คราวนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ มา ที่หน้าแรกก่อน <laughs> ถูรูปไปก่อน โอเค so the first one woke up แปลว่า ตื่น ตื่นนอนนะคะ dull เบื่อ gray สีเทา Nothing ไม่มีอะไร Cloudy มีเมฆมาก Suggest แนะนำ Strange แปลก Mysterious ลี้ลับ ลึกลับ Happening กำลังเกิดขึ้น All over ทั่วไป ทั่วไป Country ประเทศ Hummed ฮัมเพลง Boring น่าเบื่อ Gossip นินทา Happily อย่างมีความสุข Screaming กรีดร้อง None of แปลว่าไม่มีนะคะ None of them ก็คือไม่มีเลย ไม่มีใครเลย Notice สังเกต Large ใหญ่มาก Owl นกฮูก Flutter กระพือปีกหรือบินนะคะ Pass ก็ผ่าน the window นี่ไง owl Okay, next 8:30 8:30 Cheek damn Try to พยายาม Missed พลาด Tantrum เกรี้ยวกราด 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 โอ้ยภาษาไทยรอเรือ เกรี้ยวกราด โอเค <laughs> Throwing เขวี้ยง ขว้าง Tyke เด็กเล็กๆ Chuckled หัวเราะร่าเริง Left ออกจาก Got into เข้าไปใน On the corner หัวมุม Sign สัญญาณ Peculiar แปลกประหลาด โอเค อ่ะ a cat reading a map <laughs> นะคะ อ้าวหน้าสุดท้ายแล้ววันนี้เราได้ไปหลายคำมากเลยนะคะ สะสมกันไปทุกวันรับรองว่าเก่งแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืม pause แล้วก็ลองอ่านออกเสียงด้วยตัวเองด้วยนะคะอ่ะ there was แปลว่ามี ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ พอเป็น there wasn't ก็ไม่มี Think of thinking of นึกถึง Light แสง Blink กระพริบตา Stared จ้อง Watched ดู Mirror กระจก Okay, I think that's all. อ๋อ shake แปลว่า สั่นส่ายหัว สั่นหัวอย่างเงี้ยนะคะ Okay, so I think that's all for today. วันนี้น่าจะพอแล้วเนอะ เราน่าจะได้กันไปเยอะแยะแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจครูหนุนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe YouTube นะ YouTube มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันหาง่ายนะคะ เวลาเราพิมพ์เข้าไปแล้วก็เราสามารถเจอได้เลยนะคะ บางทีในเพจมันก็ดี แต่ว่ามันอาจจะรันไปแล้วหายไปนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ แล้วถ้าเกิดรักกันก็อย่าลืมกดแชร์ <laughs> เพื่อเอาไปทบทวนกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า Bye โอ้แล้วก็ถ้าเกิดชอบหรือว่าสนุกหรือว่ามีตอนไหนที่เราชอบมากๆเนี่ยคอมเมนต์กันได้นะคะ เราจะได้มาแชร์กันเนาะโอเค see you later bye.